มาดู สายช่วยหายใจที่เป็นแบบ Dual limb แบบ 2 สาย มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีตัว circuit ที่เป็นแบบ 2 สายนะครับ ผมใช้เป็นแบบ Dual limb แล้วก็จะมี ใช้ตัว flow sensor ด้วยนะครับ แล้วก็มีวาล์วหายใจออก เดี๋ยวผมจะลองต่อให้ดู ไอ้วาล์วหายใจออกเนี่ย ข้างในมันจะมีลิ้นนะ เดี๋ยวดูชัดๆนะฮะ ผมจะบีบออกยังไง ออกมา แยกออกมาแล้วบีบ แล้วมันก็จะมีลิ้นอยู่ข้างใน ลิ้นตัวนี้เป็นลิ้นซิลิโคนนะครับ ลิ้นตัวนี้ ถ้ามันเสื่อมก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้ามา เอาที่เป็น ตัวยื่นๆใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ปิดฝา ดังกิ๊ก ต่ออุปกรณ์ยังไงดูด้านข้าง ต่อวาล์วหายใจออกก่อนนะครับ เสียบด้านนี้เข้าไป ดังกิ๊กเสียงดัง ต้องบีบนะเวลาออกมันรู้สึกมันแน่นอยู่ แล้วตอนนี้เราก็จะต่อ เซ็นเซอร์ มันมีขั้วมันอยู่นะฮะดูมุมดีๆมันจะมีตัวมุมล็อก ไม่รู้เห็นไหมฮะขยับเครื่องมาหน่อย มุมล็อกดูตรงรอย ไอ้ตัวนูนๆนี่นะครับเข้าไปตรงรอยบาก อันนี้ flow sensor ดู flow sensor เปิดแล้วก็เอาตัว flow sensor adapter ตัวนี้เป็นตัวเซนเซอร์ที่รับคนไข้นะครับ มันมีตำแหน่ง ลูกศร อยู่ ลูกศรตรงนี้ นะครับ ต้องเอาขั้วพินเนี่ย ลูกศรไปทางเดียวกัน หัวถูกต้องลูกศรไปทางนี้ โอเค ตอนนี้มาดูที่ circuit ที่เป็น dual limb นะครับผมใส่ ขออนุญาตวางนิดหนึ่ง นะครับ เอาสายสั้นก่อน ใส่ตามต่อฟิลเตอร์แล้วก็ตรงที่หม้อน้ำ เป็นสายยาว circuit นะครับ เส้นยาว ตัวนี้ก็จะมาช่วง ต่อช่วงหายใจออก ต่อวาล์วหายใจออก เดี๋ยวตรงเนี้ย มันก็ต้องมีตัวสายหนึ่งต่อวัด pressure นะครับ มันเป็นเส้นหนึ่งเส้นใสๆต้องมีสายวัด pressure เสียบตรงนี้ ส่วนปลายด้านหนึ่ง ก็ต้องมาเสียบ ฝั่งนี้ ต้องมีสายวัด pressure นะครับไม่งั้นไม่ครบวงจร ส่วน flow sensor ก็จะมาต่อที่ปลาย Y piece นะครับ แล้วก็ต่อตัวหนอนอีกทีหนึ่ง flexible tube ต่อปอดเทียมเป็นอัน ครบวงจร